บครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคำพันธ์ครับ
พี่คำพันธ์หรือพี่พันธ์เนาะ
ใช่ใช่
พี่ผู้หญิงครับ
ชื่อพี่กบจ้ะ
พี่กบนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่สมุทรปราการนะครับพอดีมาเยี่ยมคุณลูกค้าที่ทำสัญญานะครับทำสัญญาโดยที่ไม่ได้เจอหน้ากันนะครับทำสัญญาออนไลน์นะครับอย่างที่บอกว่าโชคประยูรสามารถทำสัญญาออนไลน์ได้นะครับส่งสัญญามาให้ที่บ้านได้นะครับรอเซ็นสัญญาแล้วก็โอนเงินมัดจำบ้านได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาหากันได้นะครับแต่วันนี้พอดีผมมีโอกาสเข้ามาสมุทรปราการนะครับก็เลยมาเยี่ยมพี่เขาเฉยๆนะครับไม่ได้ในในกรณีใดทั้งสิ้นนะครับก็คือมาเจอตัวจริงเนาะ
ครับ
นะครับ <laughs> พี่พันธ์เป็นไงบ้างครับที่ทำสัญญานี้มั่นใจไหมครับอบอกตรงๆเลยนะครับ
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจค่ะ
ครับผม
ตามตามตามใน YouTube มั่งตามในใน Facebook อ่ะตามมานานดูดูนานอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ดูนานอยู่เหมือนกันก็แสดงว่าคือแอบดู
ค่ะ แอบดูนาน
<laughs> ต้องใช้คำว่าแอบดูเพราะว่าผมไม่เคยเห็นคอมเมนต์เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับค่อนข้างที่จะไม่ได้คอมเมนต์เนาะ
ไม่ได้คอมเมนต์ค่ะ
ไม่คอมเมนต์นะครับก็คือก่อนที่วันจะทำสัญญาก็แค่ทักมาสอบถาม
ใช่
ใช่ไหมครับทักมาสอบถามข้อความว่ายังไงครับตอนนั้น
ใช่ครับ ก็คือผมมีความประสงค์อยากจะปลูกบ้านก็เลยก็เลยชอบใจอยู่ตรงสองห้องนอน
อ่า อ่าตัวสองนอนก่อนที่แรกครับ
ใช่ใช่ก็เลยทางแฟนก็บอกว่ามันมันเล็กไปก็เลยอยากได้ให้มันเยอะกว่านั้น
อ่าและอยากได้ใหญ่กว่านั้น
ใช่
นะครับก็คือทักไปตอนนั้นก็ยังยังไม่คิดว่าจะทำสัญญาใช่ไหมครับก็แค่ทักไปดูดูดูเฉยๆว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับมีตัวตนจริงไหมเขาจะตอบเราไหมอย่างเงี้ยอ่าใช่ไหมครับ
ใช่ อืมใช่ครับ
อ่าพอดีผมก็เลยทักข้อความเข้าไปหานะครับแล้วก็ได้คุยกัน
ใช่ครับ
นะครับพอคุยกันนะครับก็เลยอ่าคุยกันไปคุยกันมาถึงเรื่องแบบบ้านราคาบ้านนะครับทางพี่เขาก็สอบถามว่าเออถ้าเป็นหลังนี้ราคาเท่าไหร่ก็อธิบายให้ฟังเข้าใจนะครับแล้วก็ได้โทรหากันนะครับพอโทรหากันเสร็จนะครับก็แจ้งโปรโมชั่นของพี่เขาบอกว่าแถมเสาปีหูอ่าเสาปูนหินทรายฟรีเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับถ้าทำสัญญาภายในเดือนนี้ก็คือมัดจำสามหมื่นบาทพี่เขาตอบตกลงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าก็คือตอบตกลงแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็โอนเงินมัดจำสามหมื่นบาทก็ได้แถมฟรีเสาปูนหินทรายนี่ก็คือที่ไปที่มา
อ่า
นะครับที่ไปที่มาหลังจากทำสัญญาแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้เจอตัวจริงแล้ว
ก็เพิ่มความมั่นใจ
ดีค่ะ ค่ะ
<laughs> มันจะครับ
เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น
ครับเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นก็ฝากคนที่ติดตามใน YouTube หรือว่าในเพจหน่อยครับว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างอธิบายให้เขาฟังนิดนึงนะครับ
ก็ถ้าถ้าอยากจะบ้านสวยนะติดต่อคุณประยูรเลยค่ะรับรองค่ะที่ดูผ่านมาในในในคลิปในอะไรนะบ้านเขาสวยกว่าทุกหลังเลยนะคะ
ครับ
ถึงได้ตัดสินใจทำสัญญาค่ะ
และราคาล่ะครับ
ราคาก็อยู่ในขั้นที่ไม่ไม่ได้สูงเลยค่ะ
ครับ
ในยุคของเราตอนนี้คือ ไม่น่าจะบานปลายนะคะ
ครับ ก็แล้วก็มั่นใจได้แค่ไหนครับอ่ะทำสัญญาเสร็จ
พอวันนี้ได้มาเจอตัวจริงแล้วก็คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว <laughs> นี่ขนาดบ้านยังไม่ไปส่งนะครับแค่แค่แค่เห็นตัวจริงกันนะครับโอเคก็ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับที่ยังลังเลแล้วก็อยากได้บ้านนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านสักหลังนะครับเราเก็บเงินมาทั้งชีวิตนะครับก็พิจารณาให้ดีก่อนนะครับผมก็ไม่ได้คิดว่าผมทำดีที่สุดกว่าที่อื่นนะครับแต่ว่าความเชื่อมั่นและการไว้วางใจของลูกค้าเป็นที่หนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับแล้วก็การทำสัญญาหรือการสร้างบ้านผมจะเอาใจใส่เป็นที่หนึ่งนะครับส่วนเรื่องอื่นขาดตกบกพร่องก็อาจจะมีนะนะครับมีบ้างอันนั้นค่อยอาว่ากันนะครับแต่ในส่วนที่ลูกค้าทำสัญญามาไว้วางใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าหนึ่งได้บ้านแน่นอนสองงบประมาณไม่บานปลายแน่นอนนะครับสามผมไม่โกงและไม่หนีแน่นอนนะครับก็นี่เป็นเป็นคำยืนยันจากผมนะครับโดยตรงนะครับก็คือว่าให้คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยขอเพียงให้คุณลูกค้านะครับไว้วางใจทีมช่างเราโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยจะสร้างบ้านและส่งและติดตั้งบ้านให้คุณทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดไหนนะครับหรือบางท่านอาจจะอยู่ไกลจากที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีค่าขนส่งก็มาคุยกันได้นะครับอาจจะไม่แพงอย่างที่คิดนะครับก็คืออย่างเบื้องต้นที่ผมบอกว่าส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับส่วนเกินผมจะคิดห้าร้อยกิโลเมตรอ่ะหนึ่งร้อยกิโลเมตรละ ห้าพัน บาทอันนี้อาจจะมีส่วนลดและหย่อนกันได้อีกเนาะนะครับพี่นะนะครับอย่างของพี่อยู่ถึง